สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เปิดฉากมาสตูลน้อยมาส่งความน่ารักเหมือนเดิมค่ะ ส่งความน่ารักทุกวัน เพิ่มเติมคือน่ารักทุกวันใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก สตูลน่ารักทุกวันนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับสตูลได้นะคะ พร้อมกับพี่ๆน้องๆเนี่ยค่ะ แต่ละคนแต่ละคนก็ ยัวเยียยัวเยียเหมือนเดิมค่ะ ยัวเยียเหมือนเดิม วันนี้บุญช่วยมาเดินเล่นด้วยนะครับ บุญช่วยเดินเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เดินไปไหนไกลอะค่ะ ก็เดินอยู่แต่โซนตรงกลุ่มนี้ เพราะว่าป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่โซนเนี่ยโซนนี้ไม่ใช่อะไร คืออยากจะออกข้างนอกค่ะ อยากจะออกหน้าบ้านเนาะ เวลาแม่กิ่งปล่อยออกจากกรงเขาก็จะอยู่ตรงโซนข้างหน้า เพื่อเตรียมตัวออกหน้าบ้าน ส่วนแม่ทองมาก็กลัวต้องหนีขึ้นไปอยู่บน เอ่อ พัดลมไอเย็นเลยนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็ยัวเยี้ยยัวเยี้ยกันแบบนี้ค่ะ มีรักกันเล่นกันหยอกกันนะคะ ส่งความน่ารักของเด็กๆ เวลาที่เขาเล่นกันหยอกกันให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูได้เห็นนะคะ ดูดูสตูลดูสตูล โอ้โห คึกมากคึกมากนาง คึกมากเลยนะคะ ลูกสาว เห็นป้อมๆสั้นๆ แต่วิ่งเก่งค่ะ วิ่งเก่ง อืมๆ ทำอะไรลูก ฮะ อืม จะมุดไปไหนไม่รู้ บุญช่วยน้องก็ยังเข้ากับเพื่อนๆยังไม่ค่อยได้นะคะ ยังเข้ากับเพื่อนๆไม่ได้ เขาก็จะมีแต่ลูกพี่เขาอะค่ะ เดี๋ยวยังไงช่วงท้ายคลิป ช่วงท้ายคลิปก็ค่อยไปดูนะคะ ว่าลูกพี่เขาเป็นใคร ที่เขาจะต้องตามตูดต้อยต้อยต้อยค่ะ ที่ทองก้อนของเรา อืม ดูรักกันหยอกกันแกล้งกันนะคะ ทองมั่น ทองมั่นก็เก่ง แยบสายฟ้า เพราะว่าช่วงนี้สายฟ้าก็เกเรค่ะ สายฟ้าก็เกเร สายฟ้าเกเรกับหลายๆคนเลยค่ะ ตอนมาแรกๆก็อยู่เป็นเจียมเจียมนะคะ <laughs> เรียกว่าเจียมเจียมเนาะ เออ ตอนแรกๆมาก็ว่าเจียมเจียมอยู่เป็นนะคะ แต่พออยู่ไปอยู่มาชักเกเรค่ะสายฟ้า ไม่เหมือนตุนตุนน้อยของเราค่ะ นางน่ารักกับพี่ๆน้องๆเสมอ ส่วนนำชัย นำชัยนอนกอดกระเป๋าแม่นะคะ <laughs> โอ้ย รักแม่มากเขา เออ นอนนั่งนอนกอดกระเป๋าแม่ไว้ เอ็นดูนะคะ เอ็นดู เวลาแม่กิ่งนั่งเก้าอี้อ่ะ เขาก็จะต้องมานั่งช่วงระหว่างขาข้างล่างแม่นะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดสำหรับนำชัย พอใครเข้ามาใกล้แม่ก็ไม่ได้ด้วยนะ ตบ ตบเข้าด้วยนะคะ แล้วก็สองหนุ่มสาว พี่ทองแท่งกับสตูลนะคะ ทำไมนั่งท่าเรียบร้อยจังเลยอ่ะลูก ฮะ โอ้ยนั่งท่าเรียบร้อยจังเลย ลูกสาวกับลูกชายแม่เนี่ย ส่วนทองหยดของเรา สาวน้อยจมูกแดงนะคะ สาวน้อยจมูกแดงตาคม ทองหยดนางก็เป็นแมวที่สายตาสวยเหมือนกันนะคะ สวยทองหยดอะ เวลาเขาทำหน้าตาแบบนี้จิ้มลิ้มเหมือนกันค่ะ สาวสวยอีกคนหนึ่งของบ้านเราค่ะ ปุยมุ้ยปุยมุ้ย แต่นางยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ทองหยดนี่น่าจะประมาณสองขวบ สองขวบกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าตัวยังไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ พวกเสือมาทีหลังโตกว่าใครๆเขาเลยค่ะ เพราะว่าเสือกลุ่มนั้นกินเก่งเนาะ ความน่ารักของเด็กๆบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละมุม ก็จะมีความแตกต่างกันเป็นช่วงๆเวลาของเขานะคะ บางคนก็คนโน้นแกล้งคนนี้ คนนี้แกล้งคนนั้น ส่วนนำพาก็ไม่สนใจใครค่ะ อันนี้สตังนะคะ อันนี้สตัง ยังไม่เลิกกอดกระเป๋าแม่อีกเหรอเนี่ย ฮะ ฮะนำชัย ยังไม่เลิกกอดเป้ากระเป๋าแม่ไว้เหรอเนี่ย โอ้ย กลัวกระเป๋าแม่หาย คู่นี้ก็ยังนั่งแบบนี้กันอยู่นะคะ สตูลกับพี่ทองแท่ง ไม่รู้จอบอะไรกันนะคะ ไม่รู้จอบอะไรกัน นั่งอย่างคุณหนูคุณชาย <laughs> นั่งอย่างคุณหนูคุณชายกันนะคะ น่ารักน่าเอ็นดู พี่น้องคู่นี้ก็รักกันหอมกันนะคะอ่ะตุนตุนคนสวย ตุนตุนคนสวยลูก เอ็นดู เอ็นดู เอ็นดูท่าเขานั่งกอดกระเป๋า เห็นทีไรก็เอ็นดูเขาทุกทีนะคะ ไม่คิดว่าเขา เขาจะติดแม่มากเลยนะคะ นำชัยเนี่ย ขนาดอยู่กันได้ไม่นานนะคะ มาอยู่กันได้ไม่นานก็แบบว่ารักแม่ติดแม่มาก หวงแม่มาก แม่กิ่งก็จะนำความน่ารักของลูกๆมาให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้ดูทุกวันนะคะ ยังไงก็เข้ามาดูแล้วก็ดูโฆษณาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยังไงช่วงท้ายคลิปมาดูความน่ารักของอีกคู่หนึ่งของเรา ตัวตึง ตัวตึงของบ้านนะคะ ตัวตึงของบ้าน แต่ตอนนี้ดูชัตตูนก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปเด-ไปดูตัวตึงของบ้านเราดูหนูก่อนค่ะ หนูเป็นแมวน่ารักค่ะ หนูไม่ตึงใส่ใครเลยนะคะ ใช่ไหมลูก แต่บางทีแม่ก็เห็นสตูนแวดๆใส่น้องๆใส่พี่ๆอยู่นะ เก่งเหมือนกันนะคะ เห็นแบบนี้เก่งเหมือนกันนะ เวลาที่เขาแบบว่าเจอใครที่ไม่ถูกจริตเขาก็แวดๆใส่เหมือนกันนะคะ ไม่กลัวใครด้วยนะ สำหรับแม่กิ่งคือมองเขาเป็นเด็กตลอดเวลาไง แต่จริงๆนางก็โตแล้ว นางก็จะสองขวบแล้วนะคะ แต่แม่ก็คิด คิดแต่ว่าลูกยังเล็กอยู่ ยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม สนุกคึกคัก คึกคัก เล่นซองขนมเลียกันนะคะ เล่นซองขนมเลียกัน คึกกัน แล้วก็แย่งกัน เออ ดีดด้องด้องดูเขา ดูเขา <laughs> โอ้ย เนี่ยค่ะ เวลาที่เหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงาน แล้วก็เห็นพวกเขามีความสุข เราก็มีความสุขนะคะ แล้วแม่กิ่งก็มีความสุขคนเดียวไม่ได้ด้วยสิ ก็ต้องส่งต่อให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ได้ดูแล้วก็มีความสุขไปกับแม่กิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเขาก็เป็นลูกเป็นหลานของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เหมือนกันเนาะ นั่งท่านี้นานแล้วนะลูก แม่เห็นหนูสองคนนั่งท่านี้นานแล้วนะ ไม่คิดจะลุกไปไหนเลยเหรอ ฮะ ไม่คิดจะลุกไปไหนเลยเหรอเนี่ย ทำไมมันนั่งเรียบร้อยแบบนี้ หืม ทั้งคู่เลยเนี่ย นั่งเรียบร้อยจังเลยลูก นั่งท่าเดียวกันด้วยนะคะ นั่งท่าเดียวกันด้วย เดี๋ยวยังไงเราไปดูสองสลึงของแม่กิ่งก่อนนะคะ ไปดูสองสลึงว่าเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ตัวแสบสองสลึงของแม่กิ่ง ทองพูนกับบุญช่วยนะคะ
มานอนเฝ้ากันอะไรตรงนี้อะลูก ฮะ เออ พากันมานอนเฝ้ากันอยู่หน้าบ้านนะคะ สองคน ทองพูนไปไหนบุญช่วยก็ตาม เออ เสียงรถก็ดังเข้าบ้านไปลูกไป ไปเร็วเร็ว เร็วไปเร็ว ไปบุญช่วยไปลูกลูกพี่มาละไป ไปลูกพี่มาละมาลุกลุก นอนได้ยังลูก ไปนั่งหาวนอนหาวอยู่นี่แหละ ไปบุญช่วยเข้าบ้านนอนละลูกพี่ไปละไป อ่ะไปไปไปเข้าบ้านนอนกันลูกไปไปทั้งคู่เลย อ่ะไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะเพราะว่าอยู่ข้างนอกกันแล้วก็ไม่นอน เอาแต่นั่งจ้องดูถนนเนี่ยค่ะดูถนนรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะ ง่วงก็พยายามปลือตาปลือเอา ง่วงแค่ไหนก็ไม่ไปนอนไปลูกไปทั้งคู่เลยไป ไปเร็ว ไปสุดหล่อของแม่ไป อ่ะป่าป่าลูกป่ะครับครับป่ะ ป่าป่าไปด้วยกันทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลยสองสลึงเนี่ย ฮะ ตามมันต้อยต้อยเลย ต้องบังคับเอาเข้ามาในห้องนี้นะคะไม่งั้นไม่หลับไม่นอนกันเลย วันนี้ทั้งวันไม่นอนเลยเอาแต่นั่งดูถนนอยู่นั่นนะคะ ดูรถวิ่งผ่านไปผ่านมา บุญช่วยก็ปกติจะนอนกลางวันเก่งมากๆเลยนะคะทีนี้ลูกพี่ลูกพี่อยู่ข้างนอก เขาก็ตามลูกพี่เขา เออ ตามลูกพี่ต้อยต้อยต้อย เป็นความน่ารักความความน่าเอ็นดูความผูกพันของเขาสองคนนะคะ บุญช่วยเขาก็มีแต่ทองพูนเนี่ยค่ะที่เขาพอแบบ เล่นด้วยได้แล้วก็เดินตามได้ นอกนั้นก็ไม่ค่อยจะเข้ากับใครได้ค่ะ เสื้อมันตัวเล็กไปไหมลูก <laughs> สงสัยเสื้อจะตัวเล็กไปแล้วค่ะทองพูน แต่ไม่เป็นไรใส่อย่างนั้นนะคะเนาะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ นอนซะนะลูกนะ นอนนะนี่ตอนมืดค่ำแล้วลูกมืดค่ำเย็นแล้วหนูนอนนะลูกนะ นะครับรู้ไหมครับ คุณช่วยนอนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้ผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้กับพวกเราเด็กๆตระกูลทองครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นอนกันแล้วนะคะบังคับให้นอนแล้ว ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะ